ตอนนี้เป็นเวลา 4:15 น.นะคะ ก็ จากเมื่อวานนี้ตอนประมาณ3 ทุ่มที่พี่ฝนชักครั้งที่5นะคะก็จากนั้นมาก็ไม่ได้ชักอะไรแม่อ้อมก็นอนข้างล่างนะคะเมื่อคืนแม่อ้อมนอน คือนอนอยู่ริมหน้าต่างอ่ะ ก็คอยฟังเสียงก็ได้ยินแต่ฝีเท้าพี่ฝนออกไปฉี่ค่ะตอนตี 3กว่าแล้วก็กลับเข้ามา แล้วก็ประมาณตี 5กว่าๆก็มีจัดห้องขูดกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กแม่อ้อมก็ฟังอยู่ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะพี่ฝนกินคาร์บอนไปทั้งหมด12เม็ดแล้วก็คือแม่อ้อมหยุดไม่ให้กินแล้วเพราะว่า2ชั่วโมง2เม็ด2ชั่วโมง2เม็ดก็จบข่าวแล้วค่ะก็หลายชั่วโมงแล้วซึ่งพี่ฝนก็ไม่น่าชักนะคะ วันนี้แม่อ้อมไม่ได้ให้กินอะไรเลยเพราะแม่อ้อมไม่ว่างเลยตั้งแต่เช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ย แล้วเมื่อคืนแม่อ้อมก็หลับๆตื่นๆเพราะว่าปวดขา มากคือมันเมื่อวานนี้แม่อ้อมล้มด้วยอะที่ว่าตอนวิ่งมาดูพี่ฝนน่ะสะดุดขาตัวเองล้มในบ้านดีว่าล้มในบ้านนะคะเพราะว่าพื้นกระเบื้องในบ้านมันไม่สากไม่อะไรแม่อ้อมก็เลยไม่เจ็บแต่ว่า มันก็ปวดขาหัวเข่าสองข้างเลยเมื่อคืนเนี้ย ปลอดภัยแล้วค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ตรงที่พี่ฝนเครียด หรือเปล่าหรือยังไงคือสันนิษฐานกันไม่ถูกเพราะว่าถามว่าเมื่อวันที่9ธันวาพี่ฝนอาบน้ำไปพี่ฝนก็ไม่ได้ชักนะคะก็คือไปตอน8โมง9โมงอย่างเงี้ยแล้วพี่ฝนก็ประมาณไม่เกินเที่ยงคือชั่วโมงกว่าๆพี่ฝนก็กลับมา แต่ว่ารอบที่ของวันที่20ที่พี่ฝนไปเนี่ย คือเขามารับตอนประมาณ9:10 น.แล้วทีนี้พี่ฝนกลับมาบ่ายเพราะว่าพอดีคนขับรถเขาไม่อยู่ เขาก็เลยมาส่งพี่ฝนตอนบ่ายซึ่งแม่อ้อมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเนี้ยทำให้พี่ฝนเครียดหรือเปล่าว่าแม่อ้อมจะทิ้งพี่ฝน เพราะว่าพี่ฝนกลับมาก็หน้าตาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะค่ะก็คือไม่ค่อยพอใจว่าเอ๊ะทำไมฉันไปอยู่ที่นู่นนานอะไรแบบเนี้ยก็ไม่รู้นะแม่อ้อมก็ไม่รู้นะแต่มันก็ไม่น่าจะเครียดข้ามวันนะคะเพราะว่าไปตัดขน20แล้วมาชัก แต่มันก็ชักตอนประมาณ รุ่งสางของอีกวันหนึ่งเนาะ แล้วเมื่อคืนนะคะนอนตรงเนี้ย ทีนี้แม่อ้อมเดินออกมาพอดีก็เห็นตะขาบมันวิ่งมาแม่อ้อมก็บอกพี่ฝนตะขาบ ไม่ลุกค่ะแม่อ้อมต้องคือจนมันมุดเข้าไปใต้อกแม่อ้อมต้องแบบมาผลักพี่ฝนลุกขึ้นแล้วก็ตีตะขาบแล้วก็ไล่พี่ฝนเข้าบุ๊บเข้าบ้านเลยเนี่ยเข้าห้องเลยว่าไม่ต้องไปนอนข้างนอกอีก นะคะ ก็ปลอดภัยดีแล้วค่ะซึ่งแม่อ้อมคิดว่าระยะห่างขนาดนี้น่าจะปลอดภัยแล้วนะคะ ก็2 เดือน นะคะชัก5ครั้ง ก็ กินยา เดี๋ยวนะคะ คือก่อนหน้านี้กินยาครั้งละ1เม็ด ก็ชักอาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละ2ครั้ง นะคะแต่เนี่ย2 เดือนชักทีเดียว5ครั้ง ก็หนักเหมือนกันซึ่งชักทีหนึ่งแม่อ้อมสงสารมาก สงสารพี่ฝนมากๆเลย แก่แล้วด้วยค่ะเรื่องของเรื่องอะแล้วจริงๆแล้วแม่อ้อมก็แบบ พื้นซีเมนต์เนี่ยมันหนักมากนะเวลาเอาไปล้างอะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยหนักมากแม่อ้อมปวดไปหมดทั้งตัว ล้มด้วยปวดแขนในเช้านี้มาปวดแขน แล้ววันนี้แม่อ้อมก็6 โมงเช้า ก็ รีบลุกขึ้นมาทำธุระอะไรของแม่อ้อมให้เสร็จเพราะว่าแม่อ้อมพามารุไปทำหมัน นะคะเพราะว่ามารุเขา ก็จะ2 ขวบแล้วซึ่งแม่อ้อมยังไม่ได้ทำก็เลยผัดวันประกันพรุ่งกับมารุมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้พาไปก็เลยต้องพามารุไป แล้วพอกลับมาก็ ถึงได้มาทำความสะอาดพื้นของน้องต่ายแล้วก็มาล้างห้องน้ำแม่อ้อมเพิ่งจะเสร็จเนี่ยเพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้ นะคะแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาต่อของน้องแมวกับน้องหมาต่ออีก ทุกท่านสบายใจได้แล้วนะคะว่าพี่ฝนดีขึ้นแล้วนะคะและดูพุงนะคะอันนี้วันนี้แม่อ้อมยังไม่ได้ทาน้ำมันมะพร้าวนะคะแต่เมื่อวานแม่อ้อมทาให้แต่วันนี้แม่อ้อมยังไม่ได้ว่างทาเลยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ มันก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังเขา ก็น่าจะช่วยได้ นะคะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยก็คือแก่แล้วขนมันร่วงนะคะ FC พี่ฝนไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าแผลที่แม่อ้อมดูแลเนี่ยมันหายไปแล้วตรงนี้มันไม่มี แต่ว่าคือเหมือนกับแบบว่าถ้าอากาศร้อนๆหรืออับชื้นนะคะพี่ฝนก็จะมีแผลได้ ทีนี้แผลของพี่ฝนที่เป็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นลักษณะของแผลที่เป็นสะเก็ด นะคะแผลที่เป็นสะเก็ดซึ่งแม่อ้อมต้องขูดออก แต่เนี่ยหลังจากที่แม่อ้อมดูรอบตอนนี้มารอบนี้คือเห็นน้อยมากคือจุด2จุดเท่านั้น นะคะ เป็นน้อยมาก แม่อ้อมก็ดูแลพี่ฝนอย่างดีแล้วนะคะ FC คือทนุถนอมยิ่งกว่าไข่ในหินอีกอะสารพัดอะ ทุกอย่าง ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก นะคะเหนื่อยมากๆแต่ทำไงอะเราเลี้ยงเขาแล้วแล้วเราก็สงสาร เอาไปปล่อยวัดดีไหมอะพี่ฝน ฝนเอ้ยถ้าแม่เอาฝนไปปล่อยวัดจะเป็นยังไงอะลูก ฮะฝน เนี่ย FC เขาเป็นห่วงนะลูกว่าพี่ฝนเป็นยังไงบ้าง สบายใจแล้วนะคะพี่ฝนดีขึ้นแล้วค่ะ